สวัสดีครับ วันนี้ช่องตาเต้งจะพามาชมการประกอบแบตลิเธียมไอออนฟอสเฟตขนาด สี่สิบแปด โวลต์ สิบห้า แอมป์ แล้วก็นำไปใช้กับจักรยานไฟฟ้าแม่บ้านนะครับ แทนแบตตะกั่วกรดที่ติดกับมากับรถนะครับ ใช้แบตลิเธียมฟอสเฟตขนาด สามจุดสอง โวลต์ สิบห้า แอมป์ รุ่น สามสามหนึ่งสี่ศูนย์ จำนวน สิบหก ก้อนมาต่ออนุกรมกันนะครับ ใช้รางถ่านขนาด สามสามหนึ่งสี่ศูนย์ แบบสองช่องนะครับ ใช้จำนวน สิบหก อันครับ ก็ใช้ บี เอ็ม เอส ขนาด สี่สิบแปด โวลต์ สิบหก เอส สามสิบ แอมป์ นะครับ หน้าที่สำคัญของ บี เอ็ม เอส ก็คือป้องกันแบตเตอรี่นั่นเองนะครับ ให้ใช้งานได้นานๆ ก็หนึ่งคอยป้องกันการใช้งานที่กระแสเกิน สอง ป้องกันแรงดันการชาร์จไฟเกินนะครับ สาม ป้องกันการใช้ไฟในระดับที่โวลต์ต่ำกว่าที่ บี เอ็ม เอส กำหนดไว้ ถ้าอย่างใดอย่างหนึ่ง มันก็จะตัดการทำงานนะครับ ของ่ายๆนำแบตมาใส่รางหัวท้ายสลับขั้วแบบอนุกรมกันนะครับ โดยใช้หัวแหลงและสายไฟตัดขนาดพอดีในการเชื่อมต่อ แล้วก็มาต่อ บี เอ็ม เอส เป็นตัวป้องกันแบตเตอรี่อีกทีก่อนนำไฟมาใช้งานนะครับ นี่ก็เป็นการต่อเสร็จหมดเรียบร้อยนะครับ พร้อมนำไปใช้งานนะครับ ตอนประกอบก็ไม่ได้ถ่ายคลิปไว้นะครับ ก็มาถ่ายตอนเสร็จแล้ว ก็ลองดูกันนะครับ ลองดูรูปลักษณ์ผมจะทำสายออกมาสองสายนะครับ จ่ายไฟออกมา โดยสายหนึ่งนะครับ ก็จะผ่าน บี เอ็ม เอส แต่อีกสายหนึ่งก็จะต่อตรงเลยนะครับ โดยไม่ผ่าน บี เอ็ม เอส ก็ทำสัญลักษณ์ไว้ เพราะ เพราะอะไรนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดเราไปที่ไหนไกลๆนี้ กลับบ้านไม่ไม่ถึงแล้ว แบตมันหมด ไอ้ บี เอ็ม เอส มันตัดก่อน ไม่สามารถกลับมาถึงบ้านได้ เราก็ถอดไอ้ ไอ้ตัวที่ต่อ บี เอ็ม เอส ออก แล้วก็ใช้ไฟจากโดยตรงโดยไม่ผ่าน บี เอ็ม เอส มันก็จะวิ่งได้อีก อีกหน่อยนะครับ ก็ทำให้กลับมาถึงบ้าน แต่อย่าทำบ่อยนะครับ เดี๋ยวแบตมันจะใช้ได้ไม่ ไม่นานครับ ก็มาชมรายละเอียดรอบๆก็ เดี๋ยวก็จะ พาไปใส่จักรยานไฟฟ้านะครับว่า จะขับเคลื่อนได้หรือเปล่านะครับ เดี๋ยวไปชมกันครับ เดี๋ยวก็มาลองติดตั้งในจักรยานไฟฟ้านะครับ โอ้พื้นที่เหลือนะครับสามารถทำได้อีกชุดหนึ่งก็จะวิ่งไกลได้มากกว่าอีกนะครับ ใส่อีกชุดหนึ่ง นี่แค่ชุดเดียวนะครับเราแค่ชุดเดียว ครับ นี่ก็ใส่มาจาก จักรยานไฟฟ้านะครับ ต่อไปนะครับ โอ้โหสปาร์กดังป๊อก เรามาดูไฟกันนะครับ นี่ ห้าสิบสามจุดสามโวลต์นะครับ เดี๋ยวลองบิดคันเร่งดูนะครับ ได้ยินไหมครับเสียงล้อหมุน เดี๋ยวมาดูล้อหมุนอีกทีนะครับ ไฟจะแรงมากนะครับ แรงกว่าแบตตะกั่วกดที่แถมมากับรถนะครับตอนนี้ก็ถอดออกไป ใช้งานโซลาร์เซลล์แล้วแล้วก็เลยต่อแบตลิเธียมมาใช้เองนะครับ แรงมากครับ โอเคนะครับ ก็เคย ขับได้ ความไว สามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงแล้วก็ไปไกลได้ สี่สิบห้า กิโลนะครับ ลองทดสอบมาแล้ว งั้นคลิปนี้ก็ ขอจบเพียงเท่านี้นะครับชอบก็กดติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ